ตรงนี้ก็จะเป็นนะครับหินเทิบลงมาเนาะ มีรากไทรมีอะไรด้วยนะครับเนาะเป็นที่อยู่ของ พระภิกษุสงฆ์สมัยก่อนเนาะ ถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆได้รับชมนะเป็นร่องหินแตกนะ ก็จะเป็นเทิบผาหินเนาะเดี๋ยว สำรวจเดินไปเรื่อยๆนะ วันนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายเนาะก็ ภาพก็จะมีการสั่นบ้างนะครับเนาะ มีจีวรของพระสงฆ์เนาะมีคุสังฆทาน ทางที่ผมเดินลงมา ก็อยู่ฝั่งนู้นเนาะ ก็จะเป็นเทิบผาหินนะมี ร่องรอยที่อยู่ของพระสงฆ์มีจีวร มีคุสังฆภัณฑ์ด้วยเก่าๆเนาะ มีโขดหินแล้วก็มีถังกระปิ๊บ รู้สึกว่าก็จะไม่รกเท่าไหร่นะ อันนี้ก็จะเป็นแสงลอดเข้าไปนะ ทะลุฝั่งนู้นนะครับเนาะ ชมบรรยากาศหินสวยตามธรรมชาติ นะครับเนาะ ก็จะเป็นประติมากรรมหินทราย นะครับเนาะ ถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆรับชมกันเนาะ บรรยากาศก็คืออารมณ์รื่นดีนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูเกี่ยวข้าว ช่วง ไปปลายเดือนพฤศจิกาธันวาคมนะครับเนาะ เดี๋ยวเดินลอดไปทางนู้นนะครับเนาะ ภาพก็จะสั่นแล้วก็ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นหินเทิบเนาะ ธรรมชาติสรรสร้างนะครับสิ่งดีๆให้ เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับก็จะเป็นประติมากรรมหินเนาะ ทางที่ผมเดินมาก็จะอยู่ตรงนู้นเนาะ เป็นที่อยู่ของพระสงฆ์นะครับเนาะ บรรยากาศคือร่มรื่นดีมากนะครับเนาะ ก็จะมีหนูหวายนะมาแทะกินต้นกระบอก อันนี้เป็นสมุนไพรต้นปลาไหลเผือกนะครับเนาะ เดี๋ยวเดินไปข้างบนนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะ พามาสำรวจนะครับป่าเขาตามธรรมชาติบ้านเรา ตรงนี้ก็จะเป็นร่องหินเนาะ วันนี้ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะก็จะมี คลื่นก็จะสั่นๆหน่อยนะครับเนาะ จะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะ ที่ลงไปเมื่อกี้ที่ผมถ่ายลงมาเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นหินเทิบ ลงไปเนาะ ตัวนี้เป็นเพิงนะครับเนาะเพิง สามารถหลบฝนหลบแดดได้เนาะเป็นเพิงหิน เพิงหินตามป่าเขาลำเนาไพรนะครับเนาะ ที่พักอ่ะฝนตกมาก็สามารถหลบฝนหลบแดดได้นะเพื่อนๆนะ ข้างบนก็จะเป็นโขดหินแล้วก็มีเป็นเพิงถ้ำเนาะ ขึ้นไปข้างบนนะครับเนาะ เส้นนี้ก็จะเป็นร่องน้ำเนาะ เทือกผาหินนะครับ ต้นปลาไหลเผือกก็จะเยอะหน่อยนะครับ ตอนนี้จะเป็นโขดหินใหญ่เนาะ ไปข้างบนก็จะเป็นถ้ำเนาะ เป็นเพิงถ้ำนะครับเนาะ ถ่ายภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆรับชมกันก็จะประมาณนี้นะ ใช้มือถือถ่ายก็จะ ภาพก็จะสั่นๆหน่อยแล้วก็ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ปรากฏการณ์เนาะ ก็จะเป็นหินเทิบเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน เป็นทางน้ำไหลนะครับเนาะ ก็จะเป็นซอกเป็นหลืบนะครับเนาะ เป็นซอกเป็นหลืบตามธรรมชาติบ้านเราเนาะ โอ้โหสมุนไพรเยอะเลยนะครับเนาะ เป็นเพิงนะ เรียกว่าเป็นเพิงถ้ำเพิงหินนะตามธรรมชาตินะ ก็เป็นที่อยู่ ของคนสมัยก่อนนะหลบภัย นะครับตาม เป็นเพิงถ้ำเนาะ แถวนี้ก็บรรยากาศนะครับร่มรื่นดีนะครับเนาะ เป็น ทางที่เดินมานะเป็นเพิงหินเพิงถ้ำเนาะ นะครับก็จะเป็นเทิบผาหินเป็นเพิงเนาะ คล้ายๆถ้ำนะก็จะมีโขดหินใหญ่ ทางที่ผมเดินมาเนาะ ฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นน้ำ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าผาก็มีต้นไทรด้วยนะ ครับเป็นต้นไทรเนาะ เทิบผาหินตามธรรมชาตินะเป็นเพิงเนาะเพิงถ้ำข้างบนก็จะเป็นหน้าผามี นะครับโขดหินใหญ่ให้เราได้ชมกันนะ โอ้โหเป็นหินตั้งนะครับเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นซอกเป็นหลืบเนาะ นู่น เป็นซอกเป็นหลืบอ่ะมีประเภทเฟิร์นนะครับ เกิดขึ้นด้วยนะครับ ประเภทเฟิร์นเนาะวันนี้พามา สำรวจธรรมชาตินะครับเนาะ น่าจะมากางเต็นท์ได้เนาะก็จะนะครับสวยๆอยู่เนาะ บรรยากาศนะร่มรื่นดีนะครับ ก็จะมี ชาวบ้านเนาะมาก่อกองไฟด้วยนะ นี่ก็จะเป็นซอกหลืบเข้าไปนะครับ บรรยากาศดีมากเป็นธรรมชาติเนาะ ก็จะเป็น หินทรายนะครับ ประเภทหินทรายบ้านเรา อันนี้เป็นหินเทิบเนาะ หินเทิบสวยงามตามธรรมชาตินะครับ